สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆพบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับ พี่ๆดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในช่องน้อยๆนะครับพระหลักร้อยสายบ้านที่นำมาเปิดตำนานกันนะครับ แล้วก็มาแนะนำให้รู้จัก วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ แล้วก็อยากจะมาสอบถามพี่ๆที่เล่นพระสายจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับ <laughs> ยังปล่อยเหมือนเดิมนะครับ หาทุนนะครับไปพาไปเที่ยววัดต่างๆนะครับ เหรียญที่ผมจะนำมาพูดวันนี้นะครับ นี่คือเหรียญพระครูวิโรจน์รัตโนบล หรือหลวงปู่รอดนันตโร อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประวัติท่านปฏิปทาท่านผลงานท่านมีมากมายสุดจะพรรณนานะครับผมเคยกล่าวไว้หลายคลิปแล้วนะครับสำหรับพระสายอุบลราชธานี ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยจักรพรรดิเหรียญก็คือต้องยกให้ท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบลนะครับ แต่ที่ทันท่านที่ท่านยังมีดำรงธาตุขันธ์เนี่ยคือเหรียญรุ่นแรกปี 2483 นะครับ จะเป็นพิมพ์นิยมและพิมพ์ต้อนะครับ ถ้าพิมพ์ต้อสวยๆเนี่ยไปกันหลักล้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่รองๆลงมานะครับ ที่ท่านมรณภาพแล้วก็รุ่นปี 9 กว่า แล้วก็รุ่นที่ฉลองเจดีย์อัฐิท่านนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นกันหลักหลายพันบาท ถ้าสวยๆนี่ไปเฉียดหมื่นก็คือเหรียญรุ่นที่ออกวัดด้ามพระปี 2515 วัดด้ามพระนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี วัดนั้นจะมีเสน่ห์มากก็คือว่าตามประวัตินะครับ เราก็เกิดไม่ทันนะครับเนาะปี 2515 เนี่ยเชื่อได้ว่าหลวงปู่ศรีนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสเป็นศิษย์ของพระครูวิโรจน์รัตโนบลและไปเรียนวิชาตำรายามาด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อได้ว่าเป็นศิษย์ผู้รู้ผู้ทันพระครูวิโรจน์นะครับ อันนั้นคืออดีตเจ้าอาวาสวัดดำพร้าเนาะหลวงปู่ศรีและก็มีหลวงปู่ชาแห่งวัดหนองป่าพงไปร่วมอธิษฐานจิตด้วยนะครับทำให้เหรียญรุ่นนั้นน่ะแพงนะครับ ถ้าสวยๆนะครับ ก็คือเหรียญนี้แหละที่ผมห้อยอยู่นะครับ ก็คือนี่แหละครับเหรียญวัดดำพร้านะครับ ปี 15 เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปนะครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ห้อยมา 7-8 ปีแล้วนะครับ เชื่อไหมครับ นี่ฮะนี่คือวัดด้ามพร้านะครับอันนี้คือวัดด้ามพร้านะครับ แต่ที่ผมจะพูดก็คือนี่แหละครับ วันนี้นะครับจะพูดเหรียญนี้ก่อนที่เล่นมาคู่กันนะครับ แล้วก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ออกปี 2515 เหมือนกัน ออกที่วัดก้านเหลือง วัดก็ใกล้ๆกันกับวัดน้ำพรานนะครับ วัดก้านเหลืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประเด็นนะครับก็คือว่าอันนี้เราพูดตรงๆนะพี่ก็คือค่านิยมเนี่ยอาจจะยังไม่สูงถึงวัดน้ำพระนะครับอาจจะอยู่ที่หลักร้อยไปปลายๆนะครับ แต่เหรียญเนี่ยสวยนะครับพี่ๆดูนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับพี่ๆเหรียญนี่สวยดูครับดู มือผมก็สั่นหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนพระครูวิโรจน์ที่ท่านได้นั่งมีไฟด้วยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับแล้วก็จะนั่งสมาธินะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญด้านหน้าก็จะมีอักขระยันต์นะครับ อะเมอุนะครับ ที่ท่านเขียนใช่ไหมครับนมะพะทะนะครับ นี่คือยันของท่านนะครับ อันนี้คือเหรียญออกวัดก้านเหลืองปี 15นะครับ ผมก็ศรัทธานะผมก็เก็บไว้นะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อะระหังอะระหังหังระยะระหานะครับ อักขระด้านกลางโอ้ยมือสั่นนะพี่เอาดูห่างๆก็ได้นะพี่ <laughs> แล้วโอ้ย อันนี้ที่เลี่ยมนะครับผมก็เก็บทุกสภาพนะอันนี้ที่สภาพใช้สึกหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คืออันนี้ถ้าพี่ๆมีข้อมูลนี้ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า สมัยก่อนนะครับ ผมไปเรียนอยู่ที่ราชภัฏอุบลเนาะผมก็ไปตั้งแต่สนามพระอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองจนย้ายมาที่วัดแจ้งนะครับผมอยู่นั่นเนี่ยตั้งแต่ปี 2555 ถึง 59 นะครับถึงปี 59 ก็ได้ข้อมูลมาว่า วัดก้านเหลืองเนี่ย ที่ราคายังไม่สูงก็คือหลวงปู่ชาอาจจะไม่ได้ไปปลุกเสกนะครับท่านเสกไปวัดน้ำพระอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พอพักหลังๆในกลุ่มพระเนี่ยผมเห็นหลายหลายท่านพิมพ์แล้วก็โพสต์มาบอกว่า <laughs> หลวงปู่ชาอธิษฐานจิตปลุกเสกอะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อมูลมันก็เลยแย้งขึ้นมานะครับ ถ้าพี่ๆรู้เนี่ยช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ พี่ๆนะผมก็เพื่อเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าให้วัดก้านเหลืองนะครับ <laughs> นะผมก็ศรัทธานะนี่ผมคนเลี่ยมไว้เลยนะครับวัดก้านเหลืองเนี่ยสวยๆผมก็เลี่ยมไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เคยไปที่วัดก้านเหลืองนะ วัดนั้นน่ะขอประชาสัมพันธ์ให้วัดเลยนะครับเพราะผมก็รักวัดนี้นะครับ มีสิมที่เป็นอุโบสถโบราณนะครับ ของคนอีสานจะเรียกสิม เป็นสิมไม้นะครับ เป็นสิมไม้ที่ทางวัดอนุรักษ์ไว้อย่างดี และมีพิพิธภัณฑ์ก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือวัดนั้นเป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ ยุคอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือว่ามีการฝังศพในหม้อไหแล้วก็มีเครื่องถ้วยโบราณนะครับผมเคยไปแล้วนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำวัดนี้ด้วย อยากให้พี่ๆเนี่ยได้ไปเที่ยวกันนะครับเขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ และมีหลุมขุดค้นโบราณนะครับ มีหลุมขุดค้นโบราณที่เป็นหลุมฝังหม้อที่เป็นกระดูกของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ที่วัดก้านเหลือง อันนี้วัดนี้แหละครับวัดก้านเหลืองที่ออกเหรียญนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ไปไหว้ให้ไปดูกันนะครับ เป็น หลักฐานการยกย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ในยุคก่อนนะครับ ก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ วัดนี้ อยากให้ไปเที่ยวชมนะครับสำคัญจริงๆโดยเฉพาะเหรียญนี้ถ้าพี่ๆมีข้อมูลก็นำมาแชร์กันหน่อยนะครับ พี่ๆนะครับถามว่าผมปล่อยไหมก็ปล่อยอยู่นะครับพี่ๆนะสวยนะครับเหรียญนี้ สวยอยากให้ดูใกล้ๆนะครับ เหรียญนี้ยังเต็มๆอยู่เลยยังไม่สึกนะครับ ดูครับ ดูหน้าตาหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ ก็สวยก็คือเล่นคู่กันกับวัดด้ามพระเลยนะครับ แต่ราคาจะยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามีข้อมูลนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกมีเกจิท่านไหนบ้าง พี่ๆก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็เป็นสื่อกลางนะครับ ในการประชาสัมพันธ์นะครับ ช่องผมช่องเล็กๆนี่แหละครับ แต่ว่าก็นะครับ มีพี่ๆก็มากดรับชมอยู่ไม่ขาดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของเหรียญวัดก้านเหลืองนะครับดูห่างๆก็ได้เนาะนี่เป็นภาพรวมของเหรียญวัดก้านเหลืองและพิเศษมากครับเหรียญวัดนี้เนี่ยมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับนะมีพิมพ์เล็กสำหรับอาจจะสำหรับเด็กหรือผู้หญิงก็ถือว่าเป็นการสร้างที่ดีมากเลยนะครับดีมากเลยมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับพิมพ์เล็กก็จะย่อส่วนลงมาอีกนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับพี่ๆดูลักษณะภาพรวมเนาะ ก็เอาเท่านี้นะครับพี่ๆเอาดูเท่านี้เนาะเพราะว่ารายละเอียดก็เป็นพระที่ชัดเจนนะครับเนาะโอเคดูเท่านี้นะครับหากใครชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยหรือใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ในใต้โพสต์ได้นะครับผมก็ยินดีเป็นสื่อกลางในการแชร์ข้อมูลนะครับพี่ๆโอเคนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมผมม่อนสุปกรณ์ก็ศรัทธาท่านพระครูวิโรจน์แล้วก็เคยเข้าไปที่วัดก้านเหลืองก็เป็นวัดท่องเที่ยวก็อยากจะเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวกัน สวัสดีครับ